ในวันนี้เราได้ติดตามสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดระหว่างตัวแทนของประเทศไทยและตัวแทนของกัมพูชา ที่เกิดขึ้นในที่ประชุมคณะทำงานขององค์การสหประชาชาติเมื่อไม่นานมานี้โดยวิดีโอที่เราจะพูดถึงกันนี้เป็นภาพจากการประชุมดังกล่าว ซึ่งมีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการกล่าวหาและการโต้ตอบระหว่างสองฝ่าย เมื่อการประชุมเริ่มขึ้นตัวแทนกัมพูชาได้กล่าวถ้อยคำที่สร้างความไม่พอใจให้แก่ตัวแทนประเทศไทย โดยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในพื้นที่ชายแดน และกล่าวอ้างว่ากองกำลังกัมพูชาได้รับความเสียหายจากการโจมตีของฝ่ายไทย โดยรายละเอียดที่กล่าวถึงนั้นถูกมองว่าไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง และมีแรงจูงใจทางการเมืองเพื่อพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของคณะทำงานสหประชาชาติ ตัวแทนกัมพูชาในถ้อยคำของตนเองกล่าวว่า ในช่วงปีที่ผ่านมาพื้นที่ชายแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาได้เกิดการปะทะกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก โดยเฉพาะในพื้นที่ของกัมพูชาซึ่งฝ่ายเราเรียกร้องให้ประเทศไทยต้องรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และต้องยุติการกระทำดังกล่าวทันที อย่างไรก็ตามข้อกล่าวหานี้ได้รับการตั้งคำถามจากหลายฝ่าย รวมทั้งนักการทูตจากประเทศไทย เมื่อถึงคิวที่ตัวแทนประเทศไทยได้ตอบโต้ คำกล่าวของเขามีความชัดเจนและเข้มแข็ง โดยเริ่มจากการแสดงความเคารพต่อเวทีสหประชาชาติและความสำคัญของกระบวนการทูต แต่ในเวลาเดียวกันก็ชี้แจงและแก้ไขข้อเท็จจริงตามมุมมองของประเทศไทยว่า ข้อมูลที่ถูกกล่าวถึงในที่นี้นั้น ไม่เป็นความจริงตามที่ฝ่ายกัมพูชากล่าวอ้าง เราต้องการให้คณะทำงานนี้รับทราบถึงสถานการณ์จริงที่ได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทั้งสองฝ่าย คำพูดของตัวแทนไทยยังกล่าวต่อไปว่า ประเทศไทยมีความมุ่งมั่นในหลักสันติภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศ เราไม่เคยโจมตีฝ่ายกัมพูชาโดยที่ไม่มีเหตุผลชัดเจน แต่การที่มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนบางครั้งเป็นผลมาจากกลุ่มบุคคลที่ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง ซึ่งประเทศไทยได้แสดงเจตจำนงในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวผ่านช่องทางทูตมาโดยตลอด ในระหว่างการตอบโต้ตัวแทนไทยยังกล่าวย้ำถึงความสำคัญขององค์การยึดถือ ข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์และกล่าวว่า การทำงานของคณะทำงานของสหประชาชาติควรตั้งอยู่บนพื้นฐานข้อมูลที่ตรวจสอบได้ ไม่ใช่ข้อมูลที่มีแรงจูงใจทางการเมือง หรือเป็นผลจากความเข้าใจผิดซึ่งอาจก่อให้เกิดการบิดเบือนภาพรวมของเหตุการณ์จริง นอกจากนี้ตัวแทนไทยยังเน้นย้ำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนนั้นมีบริบทที่ซับซ้อน และต้องได้รับการประเมินอย่างครบถ้วน โดยมีความร่วมมือระหว่างทั้งสองฝ่ายในการสืบสวนข้อเท็จจริง เพื่อป้องกันการบิดเบือนข้อมูล โดยฝ่ายไทยมีหลักฐานและข้อมูลจากการติดตั้งระบบตรวจสอบ รวมถึงภาพถ่ายดาวเทียมและรายงานจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งสามารถช่วยอธิบายเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์อย่างชัดเจน หนึ่งในช่วงที่สำคัญขององค์การกล่าวตอบคือเมื่อเจ้าหน้าที่ไทยกล่าวว่า เราเชื่อว่าการระบุฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้กระทำผิดโดยไม่มีข้อมูลรองรับอาจสร้างผลเสียต่อสันติภาพในภูมิภาคได้ ในฐานะประเทศเพื่อนบ้านเราต้องการแก้ไขปัญหาด้วยการสนทนา ไม่ใช่การตัดสินใจที่อาศัยอารมณ์หรือความเข้าใจผิด